เอาละครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการจับสัตว์ A ถึง Z The Series นะครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับไดโนเสาร์ทั้งหมดนะครับในเกม Ark Survival Evolved โดยเรียงตามตัวอักษรนะครับจาก A ถึง Z ตัวแรกยันตัวสุดท้ายเลย ส่วนวันนี้นะครับเรายังอยู่ในหมวดหมู่ของตัว A นะครับและไดโนเสาร์ที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักใน EP นี้นะครับนั่นก็คือเจ้า Archaeopteryx นั่นเอง Archaeopteryx นะครับมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับนกผสมกับสัตว์เลื้อยคลานลำตัวเนี่ยมีขนคล้ายๆกับนกปกคลุมอยู่ตั้งแต่ต้นคอลงไปนะครับส่วนปีกและส่วนหางนะครับมีขนที่ยาวคล้ายๆกับขนนกนะครับนอกจากนั้นนะครับขนที่ขึ้นบริเวณส่วนหางเนี่ยยังช่วยในการทรงตัวของน้องได้อีกด้วย อย่างไรก็ตามนะครับลักษณะที่ทำให้น้องเนี่ยดูแล้วคล้ายๆนกก็จะสิ้นสุดที่ส่วนลำคอนะครับเพราะบริเวณตั้งแต่ต้นคอขึ้นมาเนี่ยผิวหนังของน้องจะมีลักษณะเป็นเกล็ดนะครับคล้ายๆกับสัตว์เลื้อยคลานเลย แถมในช่องปากเนี่ยพอมองดีๆแล้วนะครับมีฟันที่แหลมคมมากๆเลยนะครับเพื่อใช้ในการบดเคี้ยวแมลงนั่นเอง และนอกจากนั้นนะครับส่วนปีกของน้องเนี่ยก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับมือนะครับผมซึ่งมีกรงเล็บแหลมยาวนะครับเพื่อใช้ในการปีนป่ายต้นไม้อีกด้วย และความยาวเฉลี่ยของน้องนะครับตั้งแต่หัวจรดหางเนี่ยมีความยาวเฉลี่ยอยู่ที่ราวๆ1 เมตรนะครับ เจ้า Archaeopteryx นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยจะอาศัยอยู่บนต้นไม้เป็นหลักนะครับ ถามว่าทำไมน้องต้องอยู่บนต้นไม้สูงด้วยนะครับ นั่นก็เพราะว่าเพื่อหลีกเลี่ยงผู้ล่านะครับผม นอกจากนั้นนะครับในบันทึกของเฮเลนวอลเกอร์นะครับได้เขียนบันทึกเกี่ยวกับเจ้า Archaeopteryx ไว้ว่า จากการที่เฮเลนเนี่ยคอยสำรวจน้องนะครับ เฮเลนได้สันนิษฐานไว้ว่าน้องไม่สามารถบินได้ทันทีนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นสัตว์ที่มีปีกนะครับผม น้องเนี่ยไม่ได้มีแรงที่เยอะมากพอสำหรับการบินนะครับ แต่น้องจะทดแทนด้วยการร่อนไปตามลมนั่นเองนะครับ และอาหารส่วนใหญ่ของน้องก็จะเป็นแมลงนะครับ อย่างที่เคยบอกไว้เลย เราสามารถพบน้องได้ตามป่าเรดวูดนะครับ ถ้าเป็น map The Island นะครับผม และนอกจากนั้นนะครับเราก็สามารถทำน้องให้เชื่องได้นะครับ โดยวิธีการจับน้องเข้าบ้านเนี่ยเราต้องยิงน้องให้สลบนะครับ จากนั้นก็ป้อนอาหารที่น้องชื่นชอบได้เลยนะครับ ซึ่งอาหารที่น้องรับประทานเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 อย่างด้วยกันนะครับ อันแรกก็จะเป็นคิตินนะครับ ซึ่ง drop จากแมลงนะครับ อันที่ 2 ก็จะเป็นSimple Kibble นะครับผม ซึ่งวิธีการปรุงก็ตามนี้เลยนะครับ แต่เนื่องจากว่าน้องเนี่ยเป็นสัตว์ที่ขี้ตกใจนะครับ ถ้าเกิดเราไปใกล้เนี่ยน้องก็จะบินหนีทันทีนะครับผม และวิธีที่ผมอยากจะแนะนำคุณผู้ชมในการจับน้องนะครับก็คือการปาโบล่าขึ้นไปล็อกขาน้องบนต้นไม้ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปใกล้นิดนึงนะครับ แล้วก็ปาโบล่าขึ้นไป เรียบร้อยนะครับ โดนละนะครับ ทีนี้น้องก็จะร่วงนะครับ สักพักน้องจะตกลงพื้น แต่ตอนนี้เราสามารถยิงน้องได้แล้วนะครับ นี่ตกลงมาแล้วเราก็จัดการเลยนะครับ ซึ่งนะครับหากเลเวลน้องเยอะนะ แบบนี้อาจจะใช้หลายนัดหน่อยนะครับ แต่ว่า ไม่รู้ว่าจะหลุดก่อนหรือเปล่าอีก10วินะครับผมเดี๋ยวพยายามรีบยิงก่อนดีกว่านะครับ10วิ ค่าสลบก็กำลังขึ้นอยู่นะครับอีกนัดเดียว ขออีกนัดเดียวทันหรือเปล่าเอ่ยฮึบโอเคเรียบร้อยนะครับสลบเรียบร้อยพอน้องสลบปุ๊บเนี่ยเราก็ป้อนคีตินให้น้องได้เลยนะครับ จากนั้นก็รอน้องตื่นนะครับเป็นอันเรียบร้อย มาดูทางด้านความสามารถพิเศษของน้องกันบ้างนะครับว่าน้องทำอะไรได้บ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับน้องเป็นสัตว์ปีกที่บินไม่ได้แต่ว่าน้องนั้นร่อนได้นั่นเองนะครับ ซึ่งหากเราได้ทำน้องให้เชื่องแล้วนะครับเราสามารถหยิบน้องขึ้นมาแบบนี้ได้เลยนะครับผมซึ่งลักษณะการหยิบก็จะเป็นการ เกี่ยวขาน้องเอาไว้ใช่ไหมจับขานะครับแล้วจากนั้นก็จะให้น้องเนี่ยช่วยล่อนเราไปข้างหน้านะครับแบบนี้นะครับ ซึ่งน้องนะครับจะทำการร่อนนะครับฟังดีๆนะครับร่อนนะครับไม่ใช่บินนะครับโดยที่น้องเนี่ยจะชะลอความเร็วในการตกถึงพื้นนะครับแล้วก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ และในขณะที่เรากำลังเกาะขาน้องล่อนไปแบบนี้เราจะไม่สามารถหยิบอาวุธใดๆมาได้เลยนะครับผมซึ่งประโยชน์ของเจ้านี่ ก็ยังไม่แน่ชัดนะครับว่าเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับการล่อนแบบนี้นะ ซึ่งเราสามารถล่อนได้เรื่อยๆนะครับตราบที่เท้าเรายังไม่ถึงพื้นนะครับ น้องก็จะร่อนเราไปแบบนี้ก็ไม่รู้ร่อนไปทำไมเหมือนกันนะครับแต่ก็เปลี่ยนฟิลในการเดินทางเป็นอีกแบบหนึ่งก็อาจจะดีเหมือนกันมั้งนะครับและความสามารถอย่างถัดไปของน้องนะครับนั่นก็คือการฟาร์มยางไม้นั่นเองนะครับผมยางไม้หรือว่า sap นะซึ่งวิธีการฟาร์มของน้องนะครับเราก็แค่ต้องเปิดโหมด Wandering นะครับหรือก็คือโหมดลาดตระเวนนะครับแล้วก็ปล่อยให้น้องเนี่ยวิ่งเล่นในป่าเรดวูดที่มีต้นไม้ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ทันทีที่เราเปิดโหมด Wandering นะครับน้องก็จะวิ่งเข้าหาต้นไม้แล้วก็บินขึ้นต้นไม้ไปเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับผม ซึ่งพอน้องได้เปิดโหมดลาดตระเวนนะครับแล้วก็เกาะตามต้นไม้ไปแบบนี้นะครับพอถึงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยในช่องเก็บของของน้องก็จะมียางไม้ขึ้นมานะครับเราสามารถเปลี่ยนน้องให้เป็นตัวฟาร์มยางไม้เข้าบ้านก็ได้นะครับแต่ทีนี้นะครับในการฟาร์มยางไม้ของน้องเนี่ยน้องก็จะบินไปบินมาเดินไปเดินมาทั่วป่าเรดวูดนะครับเปลี่ยนต้นนู้นทีต้นนี้ทีนะครับและพอน้องเดินไปเดินมาหรือว่าเปลี่ยนต้นไม้ไปเรื่อยนะครับบางทีเราอาจจะหาน้องไม่เจอนะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะติดตั้งเครื่องติดตามบนตัวน้องด้วยนะครับ อย่างเช่นไอ้ตัวนี้นะครับผมจะติดตั้งเครื่องติดตามนะครับผมซึ่งสามารถคราฟได้นะครับวิธีการทำงานนะครับเราก็ต้องแปะบนตัวน้องแบบเมื่อกี้นะครับจากนั้นเวลาเราอยู่ออกไปห่างๆใช่ไหมเดี๋ยวผมจะลองบินไปไกลๆนะครับปุ๊บพอเราต้องการจะกลับไปหาน้องนะครับแต่ว่าเราไม่รู้น้องอยู่ไหนเราก็หยิบรีโมทขึ้นมานะครับจากนั้นก็คลิกขวาหนึ่งทีนะครับมันก็จะมีตัวหนังสือขึ้นแบบนี้เลยนะครับนี่ พร้อมระยะบอกนะครับว่าน้องอยู่ไกลเรากี่เมตรนะครับเราก็แค่ต้องพุ่งไปให้ใกล้น้องที่สุดนะครับตามตัวหนังสือตรงนี้นะครับเราก็จะหาน้องเจอนะครับ ไม่ยากนะครับนี่ประมาณนี้นะ ส่วนในเครื่องนี้นะครับเราสามารถคราฟได้อยู่แล้วนะครับมันมีในตัวเกมหลักนะครับผมนี่นะครับไอ้เจ้าตัวนี้เลยนะครับเครื่องนี้เลยสามารถคราฟได้ที่เลเวล66นะครับผม และความสามารถหลักๆของน้องก็น่าจะมีแค่นี้แหละมั้งครับต่อให้น้องจะมีประโยชน์ในการฟาร์มยางไม้ก็ตามแต่นะครับแต่ผมมองว่า ใช้ tree platform แล้วก็เราต่อท่อเพื่อเก็บยางไม้น่าจะง่ายกว่านะครับเพราะว่าการที่น้องเดินไปเดินมาในป่าเรดวูดเนี่ยก็เสี่ยงเป็นอันตรายต่อชีวิตได้ด้วยนะครับเอาเป็นว่าสำหรับรายการจับสัตว์ A ถึง Z The Series ในวันนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับหากชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้ว EP หน้านั้นผมจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับสัตว์ตัวไหนนะครับก็รอติดตามกันได้เลยสำหรับวันนี้ผม GUYWALKER แล้วก็เจ้าน้องไก่บินนะครับขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ